คืนนี้เรานอนกันที่เชียงดาว และเนี่ยก็คือวิวหน้าห้องนอนของพวกเรา
โอ้ย สวยมากเลย
แต่ตรงทางเดินพื้นมันก็จะเป็นรูๆ และจุ๊มเหม่งก็เกร็งตลอดเลย
จุ๊มเหม่งเสียวอ่ะ
พวกเราก็เลยต้องเอาเสื่อมาปูให้จุ๊มเหม่ง เราอะเพิ่งรู้ว่าบนเนี้ยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีน้ำอุ่น
มีแต่โซลาร์เซลล์
คือเหมือนให้เรามาอยู่กับธรรมชาติล้วนๆ ตกเย็นก็เอาอีกแล้ว
โอ้ย หมูกระทะอีกแล้ว
ตอนแรกเราก็กลัวมากเลยนะ ว่าคืนนี้เราจะรอดไหม การที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่เอาจริงๆอะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะ เราว่ามันดีซะด้วยซ้ำ เหมือนได้มาดีท็อกซ์และก็ได้มาอยู่กับธรรมชาติแบบ 100% และเราก็อยากได้โมเมนต์ที่แบบถึงแม้เราจะลำบากแค่ไหนอะหมาเราก็ยังอยู่ข้างเรา
ไม่ใช่ อยู่กับพี่เอ
แล้วเราก็โดนปล่อยให้นอนคนเดียวอีกแล้ว เราก็เลยบอกให้พี่เอมาสลับที่นอนกับเรา เรามานอนที่พี่เอ
อุ้ย ปุ๊บ จื้อเหม่งไปด้วย จื้อเหม่งไปด้วย
เราก็เลยให้พี่เอสลับมาอีกรอบ นอนกับแป้นซะโดยดี
โอเค โอเค กู๊ดไนท์ครับ
นอนได้ไม่ถึง 1 นาที
จื้อเหม่งจะไปอยู่กับพี่เอ
เมื่อคืนเนี้ยเรานอนไม่หลับเลย เราคงยังไม่ชินกับการนอนแบบนี้ พอไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็มีเวลาว่างเยอะมากๆ เลยตื่นมานั่งหวีขนหมา จริงๆอะถ้าเราใช้มือถือให้มันน้อยลงก็ดีนะ จะได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา
โอ้ย ข้าวต้มทุกวันเลย พี่อ๋อ จื้อเหม่งกินมั่งเด อร่อยไหมอ่ะ
อยู่ที่เนี่ยเด็กๆก็จะนอนทั้งวันเลย เราว่าเขากลัวที่สูงด้วย แล้วดูสภาพจุ๊มเหม่ง
จุ๊มไม่ไหวแล้ว
โอเค ทุกคนไปกันต่อ
โอเค
ส่วนเจไดนั้น
เจไดจะนอน